แกอยู่อย่างเงี้ยเอมี่ก็เอามือมาปัดให้มันตก
อ๋อ
ไม่แรกคนคนรักแล้วตอนนี้คนเกลียดแล้วค่ะ
คุณชาวชาวบอกว่าเอมมี่น่ารักครับ
ใช่ พี่ยาล่ะยืนอยู่ข้างเอมี่ใช่ป่ะแล้วพี่ยาถือกระป๋องน้ำพริกอย่างเงี้ย
ไม่ตกสักที
แล้วมันหล่นเอมี่มามาตบให้มันหล่น
เออ หล่นหล่นไปเลย
จะได้เก็บให้แล้วพี่ยาก็ก็มองเฮ้ยเด็กคนนี้มันดีว่ะ
ดูไม่ทรมานดีนะคะ
อ่ะ
ฉากหนึ่งนั่นเหมือนถ่ายหนังเลยตอนนี้เหมือนถ่ายหนังเลย
จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ บอกบอกพี่ยาตอนแรกเลยว่าทำไมไม่มีใครช่วยเขาเนี่ยป้าคนนี้คือมันจะตกแล้วเนี่ย
เรียกป้าเลยเหรอ
แต่ตอนนี้ดูแล้วไงเรียก
เลิกคบ
อ๋อตอนนี้รู้แล้ว
แม่
เลิกคบไปตอนเรียกป้านี่แหละเออ
ไงแต่ตอนนี้รักมาก
เอา เอาเอมี่ไปเก็บไปเรียกป้าไป
ดูดิจุ๊บพี่ยาจนต้องเช็ดทั้งวันเลยบอกแล้ว
ไม่ใช่พี่ยาไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าพี่ยาไม่ให้หนูจุ๊บแต่พี่ยาน่ะตัวเค็ม
ไม่เคยรังเกียจเลย
พี่ยากลัวว่าพี่ยาจะตัวเค็มเพราะว่าพี่ยาน่ะไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่าใครจะหอมจะอะไรพี่ยาไม่ห่วงตัวเองแต่ห่วงว่าคนที่มาหอมมันก็จะเค็ม
ไม่ ฝากเตือน
เขาเหงื่อออกทั้งวัน
ฝากเตือนพี่ยาด้วยนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เอมมี่มาเตรียมไปเลยค่ะแก้มโดนแน่
พี่ยาพี่ยา ให้กำลังใจเอมมี่หน่อยจากดาราแล้วมันมาเป็นแม่ค้า
โอ้ยพี่ยาให้แล้ว
ให้แล้ว
ให้ให้คนอื่นเอาเป็นแบบอย่าง
พี่ยาอยากจะบอกให้คนคนร้อยคนคนพันคนคนล้านคนให้กำลังใจเรา ไม่เหมือนกับตัวเราให้กำลังใจเราเอง เหมือนอย่างป้ากบเห็นไหม คนคนอื่นบอกสู้สู้ป้ากบสู้สู้ คนนู้นบอกป้ากบสู้สู้ แต่ก็ยังสู้ไม่ได้แต่พอมาเจอพี่ยาพูดทีเดียวทำไมสู้ได้เพราะอะไรรู้ไหม
กำลังใจล่ะค่ะเห็นเห็นว่ามันเป็นอีหลีค่ะบ่แม่นแบบว่าสู้ๆแต่ว่า มันบ่ได้เห็นอีหยังแต่ว่ามีเฮาสู้แต่ว่าเฮาเห็นผลตอบรับว่า
เออ
มันมันเป็นไปได้จังซี่
เออไม่ใช่บอกว่าป้ากบสู้สู้ <laughs> ป้ากบสู้สู้
แต่ประกบเป็นไง
ป้ากบก็ยัง กูจะสู้ยังไงวะ <laughs> แต่พี่ยาน่ะไม่ได้บอกนะพี่ยาไม่ได้บอกว่า พี่ยาไม่ได้บอกว่าป้ากบสู้สู้พี่ยาบอกว่า เธอน่ะต้องให้กำลังใจตัวเธอเองพี่ยาดุด้วยนะวันนั้นพี่ยาไม่ได้พูดดีนะ พี่ยาบอกว่าถ้าเศร้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วจะเอากำลังที่ไหนไปสู้เออใช่ไหม
แมนค่ะ
พี่ยาไม่ได้บอกนะป้ากบเธอสู้นะ
แมนค่ะ
พี่ยาไม่ทำแต่พี่ยาจะดุ พี่ยาจะบ่นว่าถ้าเธอไม่สู้แล้วใครจะสู้ ถ้าเธอไม่แกร่งแล้วใครจะแกร่งใช่ไหม
แมนค่ะ
ถ้าเธอเอาตาบวมๆมาหาฉันเนี่ยฉันไม่ช่วยนะเออ
ตอนนี้ยิ้มไม่หุบแล้วตั้งแต่พี่ยา
เออ เราต้องช่วยเราก่อนเราต้องเอาใจเราให้มันแบบแกร่งก่อนแล้วเราจะเดินต่อไปได้ ต่อให้คนบนโลกให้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 กำลังใจเรามาคนละดวงละดวงเนี่ย มันก็ไม่เหมือนเราให้ตัวเราเองหนึ่งดวงเนี่ยมันก็จะไปต่อได้จริงๆ
ก็
ตัวเราเท่านั้นที่จะช่วยเราได้
ก็มีอย่างหนึ่งนะคะขออนุญาตนะคะพี่ญามีอย่างหนึ่งที่ทำไมเอมมี่ถึงสู้ต่อคือก่อนหน้านี้มีคนบอกเอมมี่หลังจากที่มาขายลูกชิ้นแล้วมันก็ไม่ได้ปังเหมือนมาขายไก่ต้มโคเพราะว่าพี่ญาเป็นคนมากินไก่เอมมี่ใช่ไหมคะ
ต้อง อืม อย่าไปกัดคำเดียว
ใช่ มีคนบอกเอมมี่ว่าดีใจกับเอมมี่นะที่ได้เจอพี่ญาเพราะ เขามีคนบอกว่าเออรูปร่างหน้าตาก็ยังดีอยู่
อ่า
หุ่นก็ดี
อ่า
ทำไมไม่ไปขายตัวล่ะ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ พอพี่ญามา
ก็ฉันไม่ใช่ผู้หญิงขายตัว
พอ พอพี่ญามากินไก่หนูอ่ะ หนูไม่ต้องขายตัวแล้วค่ะ
เออ
แต่หนูขายแรงกำลังทั้งหมดที่หนูมีแล้วหนูก็ถือว่าหนูจะพัฒนาไก่ต้มโค้กของหนูอ่ะไปให้สุดเลย
เออหนูบอกเขาไปดิหนูไม่เคยขายตัว
หนูให้ฟรีตลอดค่ะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ คือว่าหนูอะเราไม่ขายตัว เราไม่ขายเราไม่ขายตัวน่ะเพราะว่าเราน่ะมีศักดิ์ศรีเราขายของกินที่มันแสนอร่อยดีกว่า
ใช่
เรื่องอะไรจะไปขายตัวไม่เอา
เขาก็มีแนะนำนะไปต่างประเทศสิไปขายประเทศนี้ประเทศนี้เหมือนดาราคนนี้คนนี้หนูก็แบบไม่ไม่อยากเอาเราไปเปรียบใครเลยอย่างเงี้ยหนูเลือกทางนี้แล้วแล้วต้องขอบคุณพี่ยามากๆนะคะแล้วหนูก็สัญญาว่าไก่ต้มโคของหนูจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม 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 ใช่ เดี๋ยวพี่ญาจะมากัดให้ดูอร่อย
แล้วก็ปลากระป๋อง
พี่เอกไม่ได้ถ่ายเหรอ
ครับ
ไม่ได้ไป
ที่พี่ญากัดไก่ต้มโค้กอ่ะ
ไม่ได้ไป
ไม่ไม่ไม่ได้ไป
กี่ล้านวิว
ตอนนี้จะสิบน่าจะสิบล้านวิวแล้วนะคะ
สิบล้านวิว
ไม่ไม่ได้ไปเลย
ที่กัดไก่อ่ะ
เดี๋ยวหนูเอามาค่ะเดี๋ยวหนูเอามา
อืม
มีคนพิมพ์มาบอกว่าให้พี่เอมมี่เอาไก่ต้มโค้งมาขายนี่สิ
ก็พี่ญาบอกอยู่
ค่ะ เอามาเอามา
อืม
เดือนหน้าเจอกันค่ะเดือนหน้าเจอกัน
อืม
เสาสองเหรอ
เอามาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนผมลากลงน้ำครับ
ใครวะ
นะ
ก็ตอนนี้นะคะก็ฝาก
นี่เหรอ
น้ำยาขนมจีนของเราด้วยนะ
นี่เหรอ
ใช่
คะ
ฝากน้ำยา
น้ำยาขนมจีนถ้าป้ากบรอดเอมมี่แม็กซิมก็
น้ำยาขนมจีนสำเร็จรูป
ใช
รอดด้วยค่ะ
่
ฝากด้วยหวังผลมาก ฝากด้วยนะคะแล้วก็ไก่ต้มโคของเราเจอกันเดือนหน้านะคะ
ใครใครว่าหนูว่าไปขายตัวเอานมตบหน้ามันเลย
<laughs>
<laughs> หนูลองหนูลองเนี่ยหนูลองเอานมตบหน้าดิ
ลองลองว่าดิ ลองว่าเอมมี่ดิ
มึงนี่
<laughs> คนคนไหนว่าไม่เอานม
เดี๋ยวคลิปนี้คลิปนี้ร้อยล้านวิวแน่นอนคลิปนี้
ไม่ได้ถ่ายด้วยดิ
ไม่ได้แล้วไอ้นี่ถ่ายคนเดียวเลย
อ๋อนี่ไลฟ์สด
ไลฟ์สดอยู่
นี่ไอ้นี่ถ่ายคนเดียวเลย
โอ้โหไอ้นี่ได้ล้านวิวอีกแล้ว
พี่เอกถ่ายดิพี่เอกถ่ายมาเนี่ย พี่เอกถ่ายเอามา พี่เอกถ่ายนะเอมมี่
จ๋า
เขาบอกว่าเขาคอมเมนต์ว่าหนู เขาคอมเมนต์ว่าหนูอ่ะ ต้องไปขายตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ญาแนะนำเอานมหนูเนี่ยไปตบปากมัน หนูไม่ขายเออตบปากมันเลย
ตั้งแต่เอมมี่เจอพี่ญานะคะคอมเมนต์นั้นที่บอกว่าทำไมไม่ไปขายตัวล่ะไปขายประเทศนี้ประเทศนี้เหมือนดาราคนนี้น่าจะได้เงินเร็วกว่านะ
อืม อ่า อ่า
แต่วันนี้หลังจากที่พี่ญามากินไก่ที่ร้านเอมมี่นะคะมันก็ทำให้เอมมี่รู้แล้วว่าฉันไม่จำเป็นต้องไปขายตัวเพราะหนูให้ฟรีตลอดค่ะ
จะรอดแน่ <laughs> ไม่เอาดิ
จบ
เฮ้ยเอมมี่
<laughs> จบแบบไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่เพราะหนูอ่ะเพราะหนูอ่ะตั้งใจทำไก่ต้มโค้งแล้วตอนนี้ไก่ต้มโค้งหนูก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่รู้ดิแต่บอกว่าพี่เอมมี่น่ารักมากค่ะ
หาพัดลมหันมาดิพัด
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่เอมมี่เคยออกรายการคุยแซ่บโชว์ด้วย
ใช่
หนูตามไปกินทุกอย่าง
เอามาถ่ายรูป
ก็ฝากไก่ต้มโค
ขายแล้ว
ถ่ายแล้ว
ด้วยนะคะเดือนหน้ามาที่แน่นอนค่ะแต่ตอนนี้นะคะตอนนี้ต้องเอาอันนี้ก่อนเลยนะคะนี่น้ำยาขนมจีนกระป๋องนะคะเจ้าแรกในประเทศไทย
หนูถ่ายรูปกับพี่
หยิบมาด้วยครับหยิบมาด้วย
แล้วก็พี่ยานะคะ
แจ๊
พี่ยาก็การันตี
แบ๊
คนตามอะไรนะพี่เอกคนนี้
มากๆด้วยว่าอร่อยมากๆค่ะ
แปดแสนสอง
ขอให้ทุกคนนะคะ
อืมเอาน้ำพริกเราไปไลฟ์สดดิไป
ช่วยป้ากบด้วยนะคะตอนนี้พี่ยาก็ช่วยเหลือป้ากบแล้วนะคะขายดีมากๆค่ะแล้วก็ถ้า น้ำยาขนมจีนนะคะสามปีนะคะไม่เสีย
พอดีเพิ่งมา
มาซื้อได้นะคะมีทั้งน้ำยาป่าน้ำยากะทิค่ะฝากทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่ยาไปชิมไป ไปไว้ที่ร้าน
คนเราทุกคนมันมีทางเลือกมันมีทางออกแต่หนูเชื่อว่าถ้ามาหาพี่ยาแล้วได้พลังบวกไม่จำเป็นต้องไปขายอะไร
ไปวางที่ปูไปวางที่ปูเดี๋ยวพี่ยาไปไหว้
เดี๋ยวไปวางที่ร้านก่อน
หรอกค่ะก็ขายในสิ่งที่เราขายอยู่แล้วก็พัฒนามันให้ดีขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเองค่ะ
ไปวางที่ปูเลยเดี๋ยวพี่ยาไปเลย
อ่ะฝากผลงานบันเทิงบ้างมีผลงาน
เออผลงานก็ยังมี
อ๋อส่วนผลงานบันเทิงของเอมมี่นะคะก็ถ้าอยากเจอหน้าเอมมี่ทุกวันก็ไปดูได้ในก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็รอจะถ่ายภาพยนตร์ค่ะแล้วตอนนี้มีละครซีรีส์นะคะถ่ายไทยแต่ว่าไป on air ที่ประเทศจีนค่ะก็สามารถติดตามได้เร็วๆนี้นะคะ
เฮ้ยฝากซิงเกิล
คลิปพี่ยานะคะทำให้คนเนี่ยติดตามเอมมี่มากขึ้นต้องขอบพระคุณแฟนๆของพี่ยามากๆนะคะขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกแรง support นะคะแล้วก็ฝากเพลงเอมมี่ด้วยนะคะเพลงใหม่ล่าสุดของเอมมี่ชื่อเพลงว่าแรงแต่ไม่เลวค่ะฝากด้วย
ขอสักท่อนหน่อยสัก
อืม
นะคะ
ท่อนหน่อยสักท่อนหน่อย
อ่าอะไรนะ
ลองลองลองสักท่อนนิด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 นึง
เอาเอาท่อนฮุกอ่ะ เอาท่อนที่แบบพีมันอ่ะ
พูดผิดอ๋อ อ๋อ
ข้างหนูเนาะ
ตอนนี้ครอบครัวดีมากเลยค่ะ
ใช่ใช่อืม
สามีร้องไห้
อืม
เต่าดีมากอ่ะพี่ยา
ใช่
สามีร้องไห้เลยอ่ะ
คือเขาน่ะเจออะไรมาเยอะ อ่ะเราก็เลยแบบว่าคนบางคนน่ะไม่ได้รู้จักตัวตนไงแต่ ชอบแซะชอบคอมเมนต์คนอื่นให้เขารู้สึกแย่ การที่คุณคอมเมนต์คนอื่นให้รู้สึกแย่น่ะรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรทำให้เขาฝังใจ ทุกวันนี้ปลดปล่อยไปลูกทิ้งมันไปเราเริ่มต้นใหม่ได้ชีวิตนี้ต่อไปเนี้ยเราเป็นแม่ค้าที่มีศักดิ์ศรีมีเกียรติ
ค่ะ
เป็นเป็นชีวิตแม่ค้านี่เป็นเป็นชีวิตที่ดีนะ มีศักดิ์ศรีมีเกียรติ
ใช่ มีเงินทุกวัน
ใช่
ใช่
มีเงินให้หนูนับทุกวันเลย
มีเงินได้ทุกวันแล้วเราเป็นแม่ค้าที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี ไม่ใช่แม่ค้าข้างถนนไม่ใช่แม่ค้าขายแบบไม่มีอะไรไม่แบบว่าอะไรเงี้ยเป็นแม่ค้าเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติพี่ยาจะทำให้อาชีพแม่ค้าเนี่ยยกสูงขึ้นมาจริงๆอันนี้พี่ยารู้สึกเลยว่าเป็นแม่ค้าเป็นอาชีพที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเงินใช้ทุกวันเออเนาะ เอาปากกามา